เอาน้อง น้อง
โทษครับ ปลาที่เหลือจะให้ไปห่อไหมครับ
สงสารมัน เอาไปปล่อยเถอะ
อาเมงอ่ะ
มาม่า
ไหนมานี่สิ
มาทำไม
ไหนสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วไง ทำไมกินทิ้งกินฟาง จำที่อามาเคยสอนให้ท่องก่อนกินข้าวได้ไหม
ปอปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไปขนส่งจากแดนไกลใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมัน แช่เย็นก็เสียไฟหุงต้มซ้ายเก็ตทั้งนั้น พลังงานต้องหมดกันพ่อลูกหลานจำจงดี
อีกเที่ยวสิ
ปอปลานั้นหายาก
กินทิ้งกินขว้างพฤติกรรมสิ้นเปลือง